เมื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมก้าวหน้าไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ เราพบว่าการบริหารจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน เป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างยิ่งในการเพิ่มขีดความสามารถ และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งเป็นหัวใจหลักในการดำเนินธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนในยุคปัจจุบัน ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง การเสริมสร้างความสามารถดำเนินธุรกิจเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพื่อทำให้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน กองโลจิสติกส์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหา ด้านการบริหารจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดกิจกรรมยกระดับสถานประกอบการ ด้วยการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนอัจฉริยะ เพื่อส่งเสริมและยกระดับสถานประกอบการ ในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งระบบอัตโนมัติ หรือระบบกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งจะสามารถลดต้นทุน รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์ได้ โดยมีตัวอย่างผลสำเร็จของกิจกรรม ได้แก่ บริษัท ที เอส พลาสแพค จำกัด มหาชน สรุปประเด็นพัฒนาปรับปรุง โดยนำแบบจำลองอุตสาหกรรมมาประยุกต์ใช้และตัวชี้วัด จากการวิเคราะห์วินิจฉัยสภาพปัญหา และการประชุมสรุปประเด็นปัญหา ร่วมกับสถานประกอบการ พบประเด็นที่ต้องปรับปรุงสรุปได้ดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง บริษัทอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอาคารคลังสินค้า ขนาด สี่พันห้าร้อย ตารางเมตร จำนวน สี่ ชั้น การเบิกจ่ายสินค้าคงคลัง คาดว่าต้องใช้พนักงานคลังสินค้าจำนวน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นต้นทุนมูลค่ามากกว่า สี่จุดห้า ล้านบาทต่อปี จากการวิเคราะห์ประเด็นปัญหาของผู้เชี่ยวชาญ พบว่าต้นทุนการดำเนินงานในส่วนของการเบิกจ่ายสินค้าคงคลังมีมูลค่าสูง ผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำให้นำเครื่องมือเทคโนโลยีด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนอัจฉริยะมาใช้ประโยชน์ เพื่อลดต้นทุนแรงงานในคลังสินค้าต่อไป สำหรับแนวทางในการแก้ปัญหาประเด็นปัญหานี้ บริษัทสามารถใช้โปรแกรม FlexSim ซึ่งเป็นโปรแกรมจำลองสถานการณ์ในงานอุตสาหกรรม มาสร้างแบบจำลองการใช้ระบบ Vertical Lift ในการเพิ่มประสิทธิภาพการเบิกจ่ายสินค้าคงคลัง ประเด็นปัญหาที่สอง บริษัทดำเนินการผลิตขวดและโหลแบบ Make to Stock ซึ่งมีการจัดเก็บสินค้าคงคลังไว้จำนวนมาก มีการกำหนดระดับสต็อกสินค้าคงคลังที่จัดเก็บไม่เหมาะสม ขาดการพยากรณ์ปริมาณความต้องการของสินค้าคงคลัง ขาดการกำหนดระดับ Min Max Stock จึงทำให้มีอัตราส่วนสินค้าคงคลังต่อยอดขายเพิ่มสูงขึ้น และส่งผลต่อต้นทุนสินค้าคงคลังที่มีมูลค่าสูงเพิ่มขึ้นด้วย สำหรับแนวทางในการแก้ปัญหาประเด็นปัญหานี้ บริษัทสามารถใช้โปรแกรม Minitab ซึ่งเป็น Statistical Software ในการพยากรณ์ความต้องการของสินค้าคงคลัง เพื่อนำคำพยากรณ์ไปกำหนดทิศทาง และปริมาณการจัดเก็บสินค้าคงคลังได้อย่างเหมาะสม จากประเด็นปัญหาข้างต้น สามารถกำหนดมาตรการการพัฒนาปรับปรุง และตัวชี้วัดได้ดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง การจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนอัจฉริยะ เพื่อลดต้นทุนการบริหารการจัดการสินค้าคงคลัง
ผลการดำเนินงาน สามารถลดต้นทุนได้ สองจุดเจ็ด ล้านบาท
มาตรการที่ สอง การจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนอัจฉริยะ เพื่อลดสัดส่วนต้นทุนสินค้าคงคลังต่อยอดขาย ลดสัดส่วนต้นทุนสินค้าคงคลังต่อยอดขาย ก่อนเข้าร่วมโครงการ
หกสิบเอ็ดจุดห้าห้า ล้านบาท
หลังเข้าร่วมโครงการ สี่สิบสี่ ล้านบาท
บริษัทของเรานะครับดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลาสติก กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมีทั้งหมด สี่ กลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็น food container นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มเรื่องของ beverage นะครับ ก็คือกลุ่มพวก น้ำผลไม้นะครับนะครับขวดน้ำผึ้ง อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ยานะครับ เครื่องมือแพทย์ แล้วก็อาหารเสริม บริษัท ที เอส พลาสแพค นะครับ มีโอกาสได้รับพิจารณาร่วมกิจกรรมยกระดับสถานประกอบการ ด้วยการจัดการโลจิสติกส์ และซัพพลายเชนอัจฉริยะ กับกองโลจิสติกส์กรม ส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ ผลที่ได้จากการร่วมกิจกรรมตลอดระยะเวลา สามถึงห้า ปีที่ผ่านมานะครับ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพโลจิสติกส์ให้กับบริษัทได้สูงขึ้น ต้องขอขอบคุณหน่วยงานกองโลจิสติกส์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ส่งเสริมผู้ประกอบการภาคการผลิต ให้สามารถลดต้นทุนโลจิสติกส์ลงด้วย เป็นอย่างดี